สวัสดีครับ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทย พระองค์ทรงงานหนักเพื่อประชาชนทั้งชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่สะท้อนพระอุปนิสัย อันเรียบง่ายของพระองค์ได้อย่างลึกซึ้ง คืออาหารโปรดที่แสนจะธรรมดา แต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางใจครับ พระจริยวัตรเรียบง่ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงมีพระจริยวัตรที่เรียบง่ายยิ่งกว่าผู้ใด แม้จะเป็นกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจสูงสุดของแผ่นดิน แต่พระองค์ไม่เคยโปรดอาหารหรูหราราคาแพงเลย พระองค์ทรงเน้นอาหารพื้นบ้านที่หาได้ง่ายและดีต่อสุขภาพ เมนูอาหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในแต่ละมื้อหาได้พิเศษเลอเลิศอย่างที่เข้าใจกันไม่ แต่เป็นอาหารธรรมดาที่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งหลาย บริโภคกันทุกวันนั่นเองครับ ในหลวงทรงเสวยอาหารอ่อนแบบอาหารฝรั่ง อาหารไทยโปรด ผัดผักทุกชนิด เช่น ผัดผักคะน้า ผัดถั่วงอก ผัดถั่วลันเตา โดยใส่ผักให้มากๆ มีหมูและเนื้อใส่ให้น้อย อาหารว่างทรงโปรดก็คือหูฉลามและบะหมี่ จะใส่หน้าหมูแดงหรือหน้าเป็ด หรือหน้าปูได้ทั้งนั้น แต่ต้องไม่ใส่ผักที่พระองค์ไม่ทรงโปรด คือผักชีต้นหอมใบหอม และตั้งฉ่าย เครื่องดื่มที่พระองค์โปรดก็คือโอวัลติน เป็นพิเศษ เคยเสวยวันละหลายครั้ง ส่วนน้ำชาและกาแฟก็ไม่มากนักเท่าไหร่ครับ เมนูอาหารที่ทรงเสวยประจำวันที่นำมาให้ดูกันมีตัวอย่างเช่น ไข่ลวก หรือข้าวโอ๊ต หรือไอศครีมกะทิ เครื่องกลางวันก็จะมีซุปอาซาเรน ก็คือซุปใส่ไข่ครับ มีสปาเกตตี้มิลาเนส แกงจืดเซี่ยงจี้ ผัดไก่เล่าปี่ ปูเค็มต้มกะทิ หลนปลากุเลา ผัดเผ็ดปลาดุกทอดฟู กล้วยหักมุกเชื่อม ไอศครีมและผลไม้ตามฤดูครับ ยามดึกเมื่อเสด็จกลับจากพระราชกิจ มหาดเล็กจัดตั้งเครื่องว่างจำพวกหูฉลาม หรือบะหมี่ถวายอีกครั้งครับ พระองค์ทรงไม่โปรดเสวยปลานิลเมื่อมีคนทูลถาม พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ก็เลี้ยงมันมาเหมือนลูก แล้วจะกินมันได้อย่างไร เมื่อมีผู้นำปลานิลมาตั้งเครื่องเสวย พระองค์จะโบกพระหัตถ์ให้ย้ายไปที่อื่นทันที โดยไม่รับสั่งอะไร เรื่องนี้มีตำนานว่า เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ยังทรงฐานันดรศักดิ์เป็นมงกุฎราชกุมารของประเทศญี่ปุ่น ได้ส่งปลานิลมาทางเครื่องบินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านตัว มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวง เมื่อเดินทางมาถึงเมืองไทย ปลานิลตายเกือบหมด เหลือรอดเพียง สิบ ตัว ในหลวงทรงเป็นห่วงเป็นใยปลานิลเหล่านี้มาก ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้นำไปไว้ในพระที่นั่ง และทรงเลี้ยงเองอย่างประคบประหงม จนปลานิลทั้งสิบตัวรอดชีวิต และปลานิลเหล่านั้นก็สนองพระเดชพระคุณ แพร่พันธุ์ไปอีกมากมายตามพระราชประสงค์ เป็นอาหารให้คน หกสิบสอง ล้านคนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
สลับกันไประหว่างข้าวต้มเครื่องกับข้าวต้มกับกับข้าว ข้าวต้มนี้ก็ธรรมดามากครับ อย่างที่เรารับประทานกันเนี่ยแหละครับ เช่น หัวไชโป๊ผัดไข่ ไข่เค็ม ยำปลาสลิด ผัดน้ำเลียบ หรือไข่เจียวท่านจะให้เจียวแบบธรรมดาไม่ใส่หมูอะไรเลยนะครับ ทรงโปรดเสวยง่ายๆเหมือนสามัญชนเช่นยำกุ้งแห้ง ก็จะต้องหั่นขิงเป็นฝอยๆใส่โรยลงไปด้วย หั่นพริกขี้หนูเป็นฝอย ถ้ามีเต้าหู้ยี้ก็จะมีพริกและมะม่วงฝานเป็นชิ้นเรียงกันไปด้วยครับ ตั้งเครื่องอะไรก็ทรงเสวยหมด บางมื้อก็มีถั่วลิสงคั่ว ปลาหมึกเค็มทอด ต้มจับฉ่าย เต้าหู้เค็ม และพวกพะโล้มีทั้งไก่หมูแล้วก็ไข่ด้วยครับ โดยทุกอย่างต้องรสกลมกล่อมพอดี ไม่จัดมากครับ ท่านผู้หญิงประสานสุขได้เล่าถึงน้ำพริกที่เป็นเครื่องเสวยเอาไว้ด้วยว่า ก็เป็นน้ำพริกมะขามบ้าง น้ำพริกมะเขือพวงบ้าง น้ำพริกหน่ำเลียบบ้าง หรือบางทีก็น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกกะปิปลาทูทอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาทู พระองค์ทรงโปรดมากเสวยได้บ่อยๆ ก่อนจะตั้งก็ต้องแกะก้างออกให้หมด ส่วนเครื่องจิ้มก็เป็นผักสดชุบไข่ทอด ผักดองขิงดอง เราต้องดองเองค่ะ หรือถ้าเป็นน้ำพริกมะม่วง ก็คู่กับปลาสลิด น้ำพริกมะขามสดก็ต้องเป็นกุ้งต้มที่เราต้มเองนะคะ ไม่ใช่ซื้อที่เขาต้มไว้แล้วที่ตลาด เรื่องของความสะอาดนั้นเราระวังสุดชีวิตค่ะ อาหารโปรดอีกหนึ่งอย่างของรเก้าคือไข่ทีละเม็ด ท่านผู้หญิงประสานสุขเล่าว่าเป็นจานโปรดของพระองค์ด้วยเหมือนกัน เมื่อต้องเสด็จพระราชดำเนินต่างจังหวัด หรือแปรพระราชฐานไปตามเมืองอื่น เครื่องต้มก็จะเปลี่ยนเป็นของเสวยของภาคนั้นๆครับ สำหรับเครื่องหวานนั้น ต้นเครื่องพระกยาหารไทยแล้วว่าไม่ว่าจะตั้งเครื่องอะไรก็เสวยหมด แต่พระองค์จะโปรดผลไม้ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับ พระองค์ไม่ทรงโปรดอาหารที่มันมาก ทรงโปรดที่มีผักมากกว่าโปรตีน เช่นเครื่องต้มที่มีคะน้าหมูเค็ม ก็จะเสวยคะน้าจนหมด แล้วรับสั่งว่าคราวหลังผัดคะน้าใส่หมูนะ แต่จานนี้ผัดหมูใส่คะน้า ทรงโปรดผัดผักหรือถั่วงอกโดยไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยครับ นอกจากน้ำมันในกระทะให้ร้อนจนควันขึ้น แล้วจึงใส่ผักบุ้งพร้อมกระเทียมลงไป ไม่ทรงโปรดผสมเต้าเจี้ยวหรืออย่างอื่นเลยครับ ด้านคุณปัญญาส่งเองผู้ทำงานแกะสลักผักและผลไม้ในห้องเครื่อง และคุณชุติมาแสงนิควรนพเก้า อดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการของห้องเครื่องวิเศษ ผู้เป็นลูกมือช่วยงานครัวของท่านผู้หญิงประสานสุขมาก่อน เล่าถึงพระกยาหารเมื่อมีพระราชอาคันตุกะมาเยือนว่า เมื่อต้องจัดอาหารขึ้นโต๊ะเสวย ผู้อำนวยการกองมหาดเล็กจะเป็นผู้นำเสนอเมนู โดยมีหัวหน้าฝ่ายห้องเครื่อง ทั้งห้องคาวและห้องหวาน ร่วมคิดเมนูมานั่งเสนอด้วยครับ อาหารที่นำขึ้นโต๊ะเสวย และต้อนรับแขกเมืองอยู่บ่อยครั้งคือ หมี่กรอบ มัสมั่นเนื้อและไก่ มีอาจาดเป็นเครื่องเคียงคือแตงกวา ที่ใส่อาจาดต้องนำมาคว้านเอาเมล็ดออกแล้วหั่นเป็นเส้นยาวๆ มีพล่ากุ้ง ใส่ถ้วยตะไลเล็กๆ และช่อม่วง และขนมจีบหัวนก และสาคูไส้ปลา สิ่งสำคัญคืออาหารที่นำมาขึ้นโต๊ะเสวยแต่ละมื้อ ต้องมีความหลากหลายสีสันทั้งขาว เขียว เหลือง แดง ส้ม มีทั้งหวาน เผ็ด เปรี้ยว จืด ทอด มีทั้งอาหารแห้งและอาหารน้ำ ภาชนะที่ใส่อาหารคาวขึ้นโต๊ะเสวย ให้เป็นชามกระเบื้องเคลือบประทับตรามงกุฎ ส่วนของห้องหวานใช้เป็นภาชนะแก้ว อาหารที่ทำสำหรับทรงบาตรจะใส่ใบตองครับ
มาดูเมนูโปรดของพระองค์ท่านครับ หนึ่ง ข้าวกล้อง พระองค์ทรงโปรดรับประทานข้าวกล้องเป็นประจำ เพราะพึ่งพาตนเองและรู้คุณค่าของสิ่งพื้นบ้าน พระองค์ทรงโปรดเสวยข้าวกล้องเป็นพระกยาหารหลักครับ สอง ผัดถั่วงอก เป็นเมนูธรรมดาที่หลายคนมักจะสั่งมาทานคู่กับข้าวต้มร้อนๆ แต่รู้หรือไม่ว่าผัดถั่วงอกก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พระองค์ท่านทรงโปรดเช่นกัน จะใส่ผักเยอะกว่าหมู สาม เมนูพริกกับเกลือ ได้ยินชื่อแล้วอย่าเพิ่งงงกันนะครับ ไม่ใช่พริกเกลือที่เราเอาไปจิ้มผลไม้กันนะครับ แต่พริกกับเกลือในที่นี้เป็นชื่อของกับข้าวที่หากินได้ยากมาก เป็นเมนูที่พระองค์ทรงโปรดเมนูนี้มาก เพราะเป็นอาหารแห้งที่สามารถพกพาไปเสวย เมื่อเสด็จไปเยี่ยมเยียนพระสกนิกรในพื้นที่ธุรกันดารได้สะดวก โดยนำมะพร้าวและถั่วลิสงมาคั่วให้หอมๆ แล้วใส่ครกตำกับเกลือจนละเอียด เวลาจะทานก็นำมาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ด้วยส่วนผสมที่เป็นไทยเรียบง่าย หาได้ง่ายไม่ยุ่งยาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเรียบง่ายของพระองค์เป็นอย่างมาก สี่ ข้าวคลุกกะปิ เป็นอาหารโปรดของรอเก้าด้วยเช่นกันครับ ข้าวคลุกกะปิเป็นอาหารไทยภาคกลาง ดัดแปลงมาจากอาหารมอญ เมื่อสมัยรัชกาลที่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเสวยเพราะมีเครื่องเคียงหลายอย่างในหนึ่งจาน และมีรสชาติที่กลมกล่อม พร้อมสารอาหารครบห้าหมู่ครับ
ห้า ไข่พระอาทิตย์ เป็นเมนูที่ในหลวงรเก้าทรงประกอบอาหารให้สมเด็จพระเทพเมื่อทรงพระเยาว์ มองเผินๆอาจจะเหมือนไข่เจียวทั่วๆไป แต่ความพิเศษของเมนูไข่นี้ คือการนำข้าวผสมลงไปในไข่ แล้วตั้งไฟแรงสุด จนไข่เหลืองกรอบนอกนุ่มใน เป็นเมนูที่ประหยัด แถมยังได้คุณค่าทางด้านอาหารครบถ้วนครับ เมนูนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายของพระองค์ท่าน และที่มาของชื่อไข่พระอาทิตย์นั้น พระองค์ทรงเล่าว่าเมื่อส่องกล้องแล้ว พื้นผิวดวงอาทิตย์มีลายเหมือนเมล็ดข้าว นั่นเอง หก บะหมี่หมูแดง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่สุดแสนจะธรรมดา สามารถซื้อได้ตามท้องถนน ทำให้เราไม่อยากจะเชื่อว่า เมนูนี้มักจะเป็นเมนูยามดึกของพระองค์ เจ็ด ไก่ผัดเล่าปี่ เป็นเมนูจีน เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เนื้อไก่นุ่มผัดกับซอสปรุงรสต่างๆ ราดด้วยน้ำราดเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม แถมยังมีมันฝรั่งทอดกรอบ โรยหน้า ทานกับข้าวกล้องร้อนๆ เข้ากันสุดๆเลยครับ
แปด แกงห่อง จากคำบอกเล่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยน พับพาสกรวงศ์แกงฮ่องเป็นแกงโบราณ รับวัฒนธรรมจากจีน สมัยก่อนภาคกลาง นิยมทานกับข้าวมาก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักแกงชนิดนี้กันแล้วครับ แกงห่องจะแจ้งกับหมูสามชั้น ใส่หน่อไม้จีนแห้งฝอย และดอกไม้จีนและถั่วลิสง มีลักษณะคล้ายๆกับพะโล้แต่มีกลิ่นหอมของเครื่องแกงที่โขลกกับถั่วลิสง และมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มจากดอกไม้จีน และกรุบกรุบจากหน่อไม้แห้ง รสชาติออกหวานเค็มครับ ซึ่งพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงทำถวายรอเก้าบ่อยครั้ง และท่านก็ทรงโปรดมากครับ เก้า ซุปอาซาเรน เมนูอาจจะไม่คุ้นหู แต่จริงๆ แล้วซุปอาซาเรนก็คือซุปใส่ไก่และไข่นั่นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่แสนจะเรียบง่าย ด้วยส่วนผสมเพียงไม่กี่อย่าง และวิธีทำที่ไม่ยุ่งยากครับ เพียงต้มซุปไก่ใส่แป้งมันจนเดือด แล้วใส่ไข่ลงไป แล้วค่อยๆ คนเรื่อยๆ เพื่อให้ไข่เป็นเส้นๆ เหมาะกับมื้อเช้าเบาๆ หรือจะทานเป็นมื้อยามดึกก็ดีงามไปอีกแบบครับ สิบ สปาเกตตี้มิลาเนส ดูจากชื่อและหน้าตาของจานนี้แล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเมนูที่หรูหรา แต่แท้ที่จริงแล้วสปาเกตตี้มิลาเนสเป็นอาหารอิตาเลียนที่ประชาชนทั่วไปนิยมกินกันทั่วไปครับ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โปรดเสวยเมนูนี้ในช่วงบ่าย เพราะเป็นเมนูที่ทำมาจากเส้นสปาเกตตี้และซอสผักที่อุดมไปด้วยผักนานาชนิด โดยเฉพาะมะเขือเทศที่ช่วยเพิ่มความสดชื่น ส่วนผสมและวิธีปรุงเมนูนี้ง่ายๆ มีเพียงแค่เส้นสปาเกตตี้ลวกสุก มะเขือเทศ แฮม เห็ดแชมปิญญอง และหอมใหญ่หั่นเต๋า ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือให้รสชาติกลมกล่อม ถือว่าเป็นเมนูฝรั่งที่ทำง่ายมากครับ
สิบเอ็ด กล้วยหักมุกเชื่อม เครื่องหวานที่พระองค์ทรงโปรดก็ไม่ได้หรูหราอะไร เป็นขนมไทยที่ทำได้ง่ายอีกเช่นเคย กล้วยหักมุกที่เอาไปเชื่อมจนเนื้อนิ่ม แล้วราดด้วยหัวกะทิที่หอมมัน รสชาติซ่อนเปรี้ยวของกล้วยหักมุก ตัดกับความหวานของน้ำเชื่อมทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม ในปัจจุบันนี้กล้วยหักมุกหาทานยากมากครับ เนื่องจากมีพื้นที่ปลูกน้อยลง คนเลยใช้กล้วยน้ำว้ามาเชื่อมแทน นอกจากนี้พระองค์ยังโปรดผลไม้ตามฤดูกาล สิบสอง ไอศครีมกะทิและไอศครีมวานิลา พระองค์ทรงโปรดสองชนิดนี้มาก ไม่ต้องหรูหราแต่เรียบง่ายที่ให้ความสุขในวันที่อากาศร้อน พระองค์จะทรงแย้มพระสรวลเมื่อได้ลิ้มรสไอศครีมในถ้วยเล็กๆ เพราะความสุขบางครั้งก็อยู่ในสิ่งเล็กน้อยที่เรามองข้ามไปครับ สิบสาม โอวัลติน จากหนังสือของเสวยโดยหม่อมราชวงศ์กิติรัตดา กิติยากร บันทึกเอาไว้ว่า พระองค์โปรดเครื่องดื่มโอวัลตินเป็นพิเศษ เคยเสวยวันหนึ่งวันละหลายครั้งมากกว่าน้ำชากาแฟครับ พระองค์ไม่ได้สอนเพียงคำพูด แต่พระองค์สอนด้วยการกระทำ การเลือกอาหารที่เรียบง่ายของพระองค์คือการสอนให้คนไทยเห็นว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่อยู่ที่ความพอเพียงและความเข้าใจชีวิต ทุกมื้อที่พระองค์เสวยคือบทเรียนของชีวิต ทุกคำที่พระองค์ตรัสคือแรงบันดาลใจให้เรารู้จักคำว่าพอ ขอให้เราทุกคนระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และน้อมนำแนวคิดของพระองค์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้แผ่นดินนี้ยังคงเต็มไปด้วยความสุข ความพอเพียงและความยั่งยืนครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ